สวัสดีค่ะนักเรียนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ เรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยคุณครูวิสาดอลอค่ะ เราไปดูเนื้อหาค่ะนักเรียน มาดูนะคะ พฤติกรรมที่แสดงออกถึงความรับผิดชอบต่อสุขภาพของส่วนรวมในการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ สุขภาพของคนส่วนรวมจะได้จะดีได้ต้องเริ่มจากการที่คนแต่ละคนนะคะ มีพฤติกรรมในการรักษาสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราที่ดีนะคะ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ปฏิบัติตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติ สิบ ประการนะคะ ข้อ สิบ ได้แก่ มีสำนึกต่อส่วนรวมนะคะ ร่วมสร้างสรรค์สังคม สอง ร่วมกันรณรงค์นะคะ รักษาสิ่งแวดล้อมเพื่อให้คนในชุมชนเกิดความตระหนักนะคะ สาม รักษาความสะอาดของสิ่งแวดล้อมภายในบ้านโรงเรียนชุมชน สี่ แยกประเภทของขยะก่อนทิ้งนะคะ และทิ้งขยะลงในถังขยะนะคะ ห้า ใช้วัสดุที่ไม่เป็นอันตราย หรือไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เช่นกระดาษผ้า ใบตอง ตะกร้าที่ผลิตจากวัสดุธรรมชาติเป็นต้นนะคะ แทนการใช้วัสดุที่เป็นอันตรายและทำลายสิ่งแวดล้อม เช่นโฟม ถุงพลาสติก เป็นต้นนะคะ หก นะคะ นำสิ่งของที่ไม่ใช้แล้วนะคะ กลับมาใช้ซ้ำเพื่อลดปริมาณขยะ เช่นนำขวดพลาสติกมาประดิษฐ์เป็นเครื่องแขวนประดับบ้านนะคะ เป็นต้น เจ็ด ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะ ด้วยวิธีการใดๆ เช่น เด็ดดอกไม้ ทิ้งขยะลงพื้น เผาขยะ เป็นต้น แปด ใช้พลังงานอย่างประหยัดนะคะ เช่น ไม่เปิดน้ำทิ้งไว้ ปิดไฟดวงที่ไม่ใช้แล้ว เลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีสัญลักษณ์นะคะ ประหยัดไฟ เป็นต้น เก้า ปลูกผัก ปลูกต้นไม้นะคะ เพื่อเพิ่มปริมาณแก๊สออกซิเจนนะคะ และลดปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ คือพฤติกรรมที่แสดงถึงความรับผิดชอบต่อสุขภาพของส่วนรวมในการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ นักเรียนเราไปดูใบงานค่ะ ใบงานนะคะ คุณครูให้นักเรียนบอกพฤติกรรมที่แสดงออกรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ ในการรักษาสิ่งแวดล้อมมาห้าข้อนะคะ ให้นักเรียนใส่ในช่องว่างมาห้าข้อนะคะ เลือกมาให้คุณครู คุณครูขอจบวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาชั้นป .หก ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ